อันนี้อยู่ที่อำเภอบางระกำเอ่ออำเภอบางระกำ จังหวัดนครปฐมนะครับผมเราอยู่ที่ตำหนักหลวงปู่เพชร ปู่ฤาษีนำรอดนะครับผมอันนี้ มาดูที่ของคุณแม่ที่เอ่อ ที่ซื้อจากโครงการอธิราชนะครับผม ติดต่อผ่านผู้ใหญ่สมยศนะครับผมแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาดูนะครับว่าอยู่แถวแถวไหนนะครับผมน้องหมาน่ารักเชียว
นี่ป๊าป๊าดูนี่
เจอไหมโฉนดอ่านี่คือเป็น
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะ
อ่าฮะ
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ เราต้องเข้าไปซอยที่ห้านี่
นี่พี่ต้องดู
โอ้
ที่อยู่
ต้อง
จะถูกจะ
ตรงนี้
ต้องวางผังอย่างนี้
โอ้ยโอ
อ๋อ
อ๋อ
เราต้องเดินเราต้อง
ประมาณนี้แหละครับผม
อยู่นี่
นี่
รกมาก
รกมากเลยตรงนั้นไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่เคยเข้ามาดูไม่เคยเคยเข้ามาดูทีเดียวตอน
ทำไม่ได้ทำอะไรไงตรงนั้น
โอ
ตอนแม่ยังอยู่อ่ะสักยี่สิบปีที่แล้วมั้ง
้
โอ
แต่ก็คือจำได้ว่าเป็นเป็นไร่อ่ะเป็นเป็นแบบเหมือนสวนผลไม้แล้วก็
้ เมื่อก่อนมันจะมีมะม่วงอยู่
จำ
มันมี
มีกล้วย
แล้วก็
มีมะม่วงอยู่
อยู่
แล้วก็ไม่เคยเข้ามาอีกเลยตอน
แล้วก็เนี่ย น้ำท่วมแล้วก็
ตอนนั้นก็ตอนก่อนที่แม่จะเสียก็ไม่ได้คิดว่าจะจะโอนคือไม่รู้ว่าโอนที่ตอนเสียมันจะยุ่งขนาดนี้ไงต้อง
อ๋อ
ต้องไปที่ที่ดินต้องไปทำเรื่องติดประกาศต้องอะไร
โหต้องมีใบไว้ให้เขาเซ็นวิ่งวันนี้ทั้งวันเลยค่ะ
วุ่นวายมากต้องไปเซ็นในอำเภอไปเซ็นปลัดเป็นอะไรแบบโอ้โห
มามาหาผู้ใหญ่เนี่ยรอรอ
พอดีมาเจอผู้ใหญ่แล้วก็บอก บอกว่าถ้าเกิดว่าเออเจอคนดูแลก็เข้ามาดูหน่อยก็เออมาดูเลยก็ดีจะได้
เหลือของกำนันคนเดียวที่ต้อง โอ้
อ๋อ ตอนนี้เพิ่งมาโอนใช่ไหม
ดู
ค่ะ
เอ่อมาทำเรื่องเพื่อที่จะโอนแต่ว่ามันต้องติดประกาศก่อนแล้วก็รอสามสิบวัน
อืม
ถึงจะไปโอนได้ <laughs> ยุ่งยากมากเลย
โอ้ไทย
แปลงคืออะไรอะ
แปลงนั่นน่ะ
แปลงที่ร้อยสี่สิบแปดหนึ่งร้อยสี่สิบ
หนึ่งสี่แปด
อ๋อตรงทาง
แปดนะครับผมหนึ่งหนึ่งแปด
ล็อกสั้นหนึ่ง
ครับผม
ตรงทาง
อยู่
โอเค
ทางแยก
ที่เอ
กินน้ำก่อน่
ซอยที่
อ
ค่ะ
ห้า
อำเภอบางระกำนะครับผม
โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ซ้ายมือเลย
นี่นะครับเป็นบริเวณรอบๆนะครับผม
เอาป๊าป๊า
จ้าอะไรแม่
รกแน่ๆเลย
นี่หลวง
ตรงนั้นรก
ก็ตรงนั้นหนูไม่ได้เข้าไปทำอะไรเลยไง
ตอนนั้นไม่ได้ทำอะไรไง
รถเข้าได้เหรอ?